สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ นี่ก็ ผม โอ้ โดนไล่ออกแล้ว คนขับไม่ดีครับโดนไล่ออกแล้วครับ นี่เราขับเองครับ คนขับ โดนเท่าแก่ไล่ออกแล้วครับ ขับรถไม่ดีโดนเถ้าแก่ไล่ออกเลย ไม่ขยันทำงาน เนี่ยโอ้ อ้าวโอ้ฝุ่น ปัดไม่ได้อีก อ้าว ครับคนตกงานครับ โอ้
ตกงานครับจับจะนะ
อยากชนะ
ไปวะเสร็จแล้ว
แล้วอ่ะ
อืม
จับยังไงนี่ อยู่ไหม
อยู่
อ๋อ ไป
อยู่ไปไหนมันจะไม่อยู่ เดี๋ยวมันใส่อีกเด้อ แต่เราไม่รีบออกเดี๋ยวมันใส่อีกเด้ ก๊อตมันชอบแกล้ง ไปลั่นเทะ
เออ โอ้ขับสบายอยู่ แต่ต้องหยอดหลุมหน่อย โอ้เนมหัก เสี่ยบอย โดนไล่ออกแล้วครับ อะไรนะผมอะไรนะคนไม่ดีอะไรนะ
นะ อ่า
ฮะ
โดนออกแล้ว
อะไรนะคนไม่ดี
เออ
ไม่ขยันทำงาน
ขยันทำงาน
โอ้
โดนไล่ออกเลยครับ
โดนไล่ออก
เที่ยวก็ไม่ทำ
โอ้
เงินมันเฮียอยู่นี่หมดวะนี่วะ
โอ้รวยตัวนี้ซ่อนเงินไว้ในรถนี่
ไม่ มันโดดลงยังไงวะ หาเงินได้ดิ
ไปอยู่ไหนอ่ะ
โดดลงแถวๆฝั่งเองก็มีนะประมาณห้าสิบหกสิบบาท
ไม่ใช่อยู่เบาะหลังเยอะวะ
ฮะ
อยู่เบาะหลังเยอะอะ โอ้ไม่ได้ขับโอ้ไม่ได้ขับนานแล้วนี่อันนี้ ปีแล้ว
ไม่ได้ขับ ประมาณโอ้
เกือบปีแล้ว
ปีใหม่นี้นะช่วงนี้นะตอนที่ตอนที่นนท์ไปขับอ่ะ
ขับไปไหนวะตอนนั้น ไปขนข้าวเปล่า
ไม่ขับคนข้าวคนไม่ใช่คนข้าว ขับวิ่งงานอ่ะ
อ๋อมีงานอยู่บ้านจรวย
เออ
ขับสองสามเที่ยวเองเนาะ
คันนี้มันมันโดดมันโดดกว่าเดิม
อืม
มันเกาะกว่าเดิม
ไปอาบ ขับยากนี่เองสายยุ่น
อืม
ยาว
มันต้องเผื่อ
ต้องเผื่อหน้าไว้
อืม
ดีนะไม่ได้สั่งรถยาวสั่งสเปครถไม่ค่อยยาวเท่าไหร่
บ่ ตั้งแต่
ซ้ำเท่าไหร่วะ
สามเมตรสามสิบ
สามเมตรสามสิบเลยมั้งไม่สามสิบก็สี่สิบอ่ะ
ช่วงล้อ กระบะสามเมตรหก
น่าจะใช่ไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องไปดู ในเดลี่ โอ้หลุมนี้กบแล้วตอนนี้ ขับง่ายครับ ไปเกียร์อะไรเนี่ยพี่ตรงนี้
ถามแหมไปคานตะถามแหละ
ไม่ต้องเหยียบคันเร่งอะ
อืมไปเรื่อยหยอดไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอ้ไม่ว่าอะ
สองก็ได้
โอ
โอ้
ไป้รถเกียร์ถอยอีกไหม
จะนับยับจะนับเอานะ ขับรถยังไงโดนเกียร์ถอยอีก โอ้ยับ ใส่เกียร์สองโดนเกียร์ถอย
นับตังเหรียญกินมาม่าแล้วเดี๋ยวบอย
เงินเหรียญกินมาม่าครับ งานก็ไม่ได้ทำก็ตกงานครับผม
มีลูกอมอีกไหมเนี่ย
ฮะ
มีลูกอมอีกไหม
ไป
มีลูกอมอีกไหม
นี่ไง
หน่อยนึง
เต็มถุงอ่ะ แค่กินก็หมดอ่ะอมเต็มถุงอ่ะ
ฟันผุแล้วสาวแคท
อืม
สาวแคทฟันผุครับต้องไปรักครับ <laughs> กินลูกอมเยอะ
มาไม่บอกไม่กล่าวเลย
มากี่เที่ยว
มาเช้าถึงเที่ยง
ใครได้มาถ่ายไหม
ไม่มีใครถ่ายเลย มันถ่ายคนเดียวเลย
โอ้สบายเลยหวานหมู
มาปล้นน้ำหอมพี่ไปต้องสี่
โอ้ มาคนเดียวอ่ะ
มาคนเดียวเลย
อ๋อคิดว่าพาลูกสมุนมาด้วย
อืม ที่แรกมันจะพาลูกสมุนมาด้วยแหล้ว พามาไงมึง พามาเนี่ยเดี๋ยวเจอวัยรุ่นจอยใดจะจะหนาวนะ
วัยรุ่นช่วยได้
อืม
ใครจะพี่อาร์มเหรอ
เจอ เจอวัยรุ่นจอยใดเนี่ยระวังนะ จะหมดอีกแล้วเนี่ยจะชูได้ซื้อใหม่อีกแล้ว
เอาไปทำอะไรเยอะถ้าโดนเช็ดด้วย
เช็ดหน้าตัวเองไงมันร้อน โอ้สมพอแต่ร้อนเลยเนี่ยช่องนี้ไม่ได้เปิดแอร์
อืมโอ้ฝั่งนี้หนาวจน
โอ้หยับเลย ของใครวะ
ของผมเลย
ทำไมมันเซาเว้าดู
ขับง่ายมากเลยคันนี้
คันเร่งนี่ขึ้นตามดีเนาะ
อืม
คันเร่งมันอ่อน อุปกรณ์คันเร่งแข็งจริงครับอุปกรณ์คันเร่งแข็ง
ไม่ได้ขับนานแล้วร้อยเก้าห้า
ยังแรงเหมือนเดิมครับ ได้แชมป์ทุกวันเหมือนเดิม มีใครชนะครับ
เมื่อวานได้กี่เที่ยว
วานได้สิบสี่ วิ่งไกลด้วยวานเทซ้ายหก
เที่ยวตรงไหนครับ
ที่ ตรงเอ่อวงเวียน
วู้ วิ่งมาทางนู้นเลยนะ
อืม
โอ้
คนละสี่เที่ยว
สิบหกเที่ยวใช่ไหมเมื่อวาน
ไหน สี เทในบ้านได้ได้ได้สิบเที่ยว หมดน้ำมันพันห้าวาน
ไปหกเที่ยวละสองร้อยวะ
สองร้อย เหลือพันหนึ่งวาน
โอ้มันโดดรถเปล่านี่หว่า รถหนักไม่โดดเลย ไม่วิ่งกับดำกีนเลย
แกมีงานไหม
โอ้เห็นวิ่งกันจนแน่หรอ
โอ้ยัดสามเลยนะ สี่ก็ได้
ไม่รู้เลย
อยู่ไหน ไปรับลูกยัง ไปรับลูกยัง พ่อไปรับเหรอ ทำไมเห็นได้ยินเสียงมันวะ ไม่เห็นได้ยินเสียง ไหนทำไมไม่ได้ยินเสียง
โอ้
ทำไมไม่ได้ยินเสียงยูโร ครับ
นะบอย
หนูทำอะไร หนูทำอะไร
กับลูกแล้วเสียบอย
ฮะ
คุยกับลูกเหรอ
ไปจากโลก
อยู่ไหน
บ้านเนี่ยไปไป
อืม โอ้เชื่อมาอะไรวัยรุ่นเลย
เออนึกว่าแต่เป็นรุ่นกัมพูชาเหมือนกันเลยเสื้อลายๆเหมือนกันเลย โอ้แอร์คันนี้หนาวจริงว่ะ
หนาวเหรอ
คนคนดูบ้านก่อนคนดูบ้าน เดี๋ยว อมไว้ก่อนอมไว้ก่อน เขาด่าเลยอีกสองสามวัน อมไว้ก่อนอมไว้ก่อน เขา เขาเห็นเธอไปไหนไหมเขาเห็นเธอขี่รถกระบะขาวๆอ่ะ ไปทำอะไร
ลั่นลั่นครับ
น้องคนไหน
ปั๊มสาย
น้องคนไหน
หลุมหลุมหลุม
น้องไปจอดตรงนี้นี่ ก็จะเทรด
โอ
โอ้
้
โอ้ น้ำมันผมหมดก็เที่ยวนี้แหละ
อืมเดี๋ยวขึ้นกันเร่งเองเหรอ
รอบก็รอบเท่าไหร่ละหกสิบ
พันสาม
ถ้ารอบพันห้ามันอยู่หกสิบอ่ะหกสิบเจ็ดสิบอ่ะ โอ้ โอ้ข้างหลังนี่ไม่ใช่ธรรมดานะเสียงนี่
อืม
ลั่นนะ
ร้อนร้อนร้อน โอเคครับก็ <coughs> ผมก็จะขับน้องมะนาวแล้วนะครับเนี่ยครับ เอ้าอันนี้มันอะไรนี่
อ้อยอ้อย
ฮะ
อ้อย
นี่นะ
ใช่คนละวิ่งคนละที่อันนี้เขาวิ่งซ้าย
สองเงินประโคนไง
เขาวิ่งซ้าย
เนี่ยรถอยู่บ้านโอยองเนี่ย
เออถูกแล้ว
โอเคครับบ๊ายบายครับคลิปนี้ ผมก็จะกลับน้องมะนาวเอ่อจนขุนเงินเสร็จนะครับนี่
ต่อเลย